ใครก็จะสบายเหมือนท่านนะ ถ้าออกมานี่แบบว่าคนเฮทั้งประเทศปะ
รถบิ๊กไบค์สตาร์ทตีนเหรอแม่คนเฮ
คิดไม่ได้อะเรื่องแค่เนี้ยเขาคิดกันได้ทั่วบ้านทั่วเมืองอะ
ไม่ต้องพูด
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำทะเลถังกันนะคะ เราได้งบประมาณ หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวเราไปซื้อของกันนะคะ อ่ะ อันนี้เสร็จแล้วถังทะเลเดือดนะคะ วันนี้เหมือนเดิมมีแขกรับเชิญกิติมาศักดิ์ขอเสียงปรบมือให้กับอุ้มค่ะ
ตบมืออีกแล้ว
เราไม่รีรอชิมกันเลยดีกว่าทุกคน
กินเลยดีกว่า
ขั้นแรก
พร้อมสามสี่
เริ่ม อืมพัดลมผมปิวมากเลย
ทำไมมัดผม
เดี๋ยวไปสวย
ปกติก็ไม่สวยอยู่แล้ว
ว่ายไม่น่าเสี่ยงหรอก
อือหือ นี่น้ำจิ้มด้วยอย่างนี้
อะไร
หอยค่ะหอย อืม กุ้งให้ทุกคนกุ้ง
ตอนนี้ดู
ชน
ดู
อืม
ตักน้ำขึ้นมาแบบนี้ ตัวใหญ่ๆเป้งๆ เข้าปาก
พูดถึงตลาดนัดปิดแม่ค้าเขาจะทำไง ไม่ต้องไงอะแม่เราเป็นแม่ค้า
ก็ถามแม่ตัวเองไง
อยู่บ้าน
เออ
แบบไม่มีรายได้อะสิบสี่วันแต่ว่ามีแม่ค้าหลายๆคนอะที่เขาขายตลาดนัดนี้แล้วก็ตลาดนัดนู้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกตลาดนัดก็คือปิดหมดอะคิดดูดิอ่ะก็ลำบากแหละใครก็จะสบายเหมือนท่านนะ
ท่านไหน
ท่านนั้นน่ะ
ไม่ต้องพูด
ไปค่ะ
คอมโบกับน้ำจิ้มแม่
อืม
กันเชียง
โอ้ย
ลมตี
แล้วเมื่อไหร่จะออกอ่ะ
เดี๋ยวก็ออกแล้ว
จริงปะ
อืมหวยอะนะ
อืม
ไม่กี่วันก็ออกแล้ว
ถ้าออกมานี่แบบว่าคนเฮทั้งประเทศปะ
เฮดิถ้ามันถูกหวยอ่ะไม่มีใครไม่เฮหรอก
อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากอะทุกคน
อุ้ย ตัวใหญ่แล้วก็ไอ้นี่ด้วยมีน้ำ
ตัวใหญ่ ออดอ รอบอสอตอ
รถบิ๊กไบค์สตาร์ทตีนเหรอ
สำหรับคนที่ไม่ชอบกินเผ็ดมากอะเนี่ยแบบเนี้ย โอเคนะกินปะอะ
อะไรโอ้ใช่ได้เลย อันนี้เนี่ย
นี่ให้นี้ เราจะส่งอูมไปประกวดกินคู่กับพี่พีทอีทแหลกนะอูม
พี่อีทพีทแหลก
พี่อีทพีทแหลกอะพี่อีทพีทแหลกเฮ้ยพี่อีทพี่ อีพี่อะไรวะ พี่อะไรวะ
พี่พีทอีทแหลก
เออพี่พีทอีทแหลก
พี่คุณจะถอดถุงมือยังไงวะเนี่ย
โอเคอุ้ยอย่างโง่อย่างโง่ปิ้นอย่างนี้ก็เนี่ย
เออก็ไอถุงมือมันเล็กไง
เนี่ยมันจะไปยากอะไรอ่ะชอบทำเรื่องง่ายๆให้เป็นเรื่องยากๆอ่ะ
ใช่แม่คนเก่ง
คิดไม่ได้อ่ะเรื่องแค่เนี้ยโอ้โหเขาคิดกันได้ทั่วประเทศอ่ะทั่วบ้านทั่วเมืองอ่ะ
ไม่ใช่กูแหละจะพูดถึงแบบนี้ ก็วันนี้ให้มันจบไว้เพียงแต่เท่านี้นะเดี๋ยวถ้าอยากดูคลิปใหม่อะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปอยากให้เห็นพวกเรากินอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป แต่ไม่มีใครมาคอมเมนต์หรอกไม่มีคนดู <laughs> วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ